คุณวิไลค่ะ จากกรุงเทพนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณฝนแล้วก็อาจารย์ถนอมสวัสดีค่ะ
ค่ะสอบถามอะไรคะ
เชิญครับ
ขอปรึกษานะคะ เรื่องภาษีที่ดินนะคะ บ้านอยู่เขตลาดกระบังนะคะ มีเอกสารจากเขตมาว่าขอเก็บค่าภาษีที่ดินอยู่หนึ่งแปลง
ครับ
พอดีบ้านเนี่ย
ครับ
มีที่ดินสองแปลง แล้วบ้านหลังเก่าเนี่ยอยู่ในที่ดินแปลงเดียว แล้วพอดีพอครอบครัวใหญ่ขึ้นก็ขยายมีห้องเก็บของกับห้องน้ำอีกประมาณ7 คูณ 6 เมตร แล้วปี 63 นะคะที่ผ่านมาก็ไปแจ้งเรื่องกับทางเขตทางเขตเขาโอเค ก็ไม่ได้เก็บค่าภาษีใด ๆ แต่พอณ เดือนนี้นะคะเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีจดหมายจากเขตมาบอกจะขอเก็บภาษีที่ดิน ของแปลงที่เรา ทำติดต่อกับ บ้านเก่านะคะติดกันเลย แต่เป็นตัว L นะคะ ออกไปเป็นห้องเก็บของหนึ่งห้องกับห้องน้ำหนึ่งห้องกลายเป็นว่าเขา มาเก็บภาษีเป็นที่ดินเหมือนกับที่ดินว่างเปล่าในนั้นจะไม่ได้เขียนเลยว่ามีสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรตามที่เราเคยคุยกับเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้ว แล้วก็มีการถ่ายรูปให้เขาดูด้วย เคสนี้ต้องจ่ายไหมคะรบกวนนะคะท่านอาจารย์
เขาประเมินมาเท่าไหร่ครับ
เขาประเมินมาทั้งหมดเนี่ยมันตกตามราคาประเมินที่ดินเนี่ย2.3 ล้านนะคะ
ไม่ภาษี
ราคาที่ดินแล้วก็ภาษีที่จ่ายเป็นหลักร้อยค่ะ
หลักร้อย
ไม่ถึง 1,000 บาทค่ะ
โอเคครับ คืออย่างนี้ครับมันจะ
คราวนี้ก็เลยสงสัยว่าต้องจ่ายไหม
ถ้าพี่มีประเด็นโต้แย้งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยถูกไหมเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยซึ่งถ้าโดยหลักไม่ถึง50 ล้านก็ไม่ต้องจ่ายภาษี
อ๋อไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
ทีนี้ยกเว้นว่ามันมีที่ส่วนใดที่มันเป็นที่ว่างเปล่าไหมที่ถูกตีความมาว่างเปล่าและต้องมีภาระภาษีนี่หนึ่งนะสอง เราใช้อาคารโรงเรือนนั้นเพื่อการค้าอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะจึงถูก
อ๋อไม่มีค่ะแค่เป็นห้องเก็บของกับห้องส้วมพื้นเท่านั้นค่ะ
ประเมิน ทีนี้ถ้าพี่มีข้อสงสัยนะครับในเอกสารที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับให้พี่ติดต่อกลับไปขออุทธรณ์ภายใน30 วันได้มีเหตุอันควรสงสัยยื่นอุทธรณ์เลยครับพี่30 วันตั้งแต่ได้รับนะแล้วก็ในระหว่างที่อุทธรณ์เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไม่ต้องเสียภาษีให้มันยุติก่อนจนกระทั่งโอเค พี่ทำอุทธรณ์ไปครับพี่ครับ
แล้วอุทธรณ์ทำยังไงฮะต้องไปติดต่อที่ไหนคะขอความรู้หน่อยนะคะอาจารย์
ติดต่อสำนักงานเขตเบอร์โทรศัพท์มันมีนี่ครับในใบที่เขาแจ้งมาครับใช
อ๋อ อ๋อ่
ติดต่อที่สำนักฝ่ายรายได้ของเขตลาดกระบังและอย่างนี้พี่
อ๋อฝ่ายรายได้
เวลาพี่จะไปอุทธรณ์ติดต่อฝ่ายรายได้เนี่ยนะ
ค่ะ
พี่ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปบ้านถ่ายให้เห็นทั้งหมดนะไม่ใช่ถ่ายแต่ไม่ดูอะไรไม่ได้นะถ่ายให้เห็นภาพกว้างทั้งหมดก่อน
อืม อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะคือถ่ายให้หมดเลยเหมือนคราวที่แล้วก็ถ่ายให้หมดแล้วเขาก็โอเคไม่เก็บ
ถ่ายแล้วก็ไปยื่นอุทธรณ์เพราะเขาเขียนไว้แล้วนี่ในหนังสือนะบอกต้องท่านสามารถจะอุทธรณ์ได้ภายใน30 วัน
ที่ดินที่ว่านี่ก็คือไอ้สิ่งที่เราปลูกสร้างเพิ่มเติมใน2-3 ปีที่ผ่านมานี่เราเป็นการปลูกค่อมที่ดินแปลงที่เขาหาว่าว่างเปล่านะคะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมไม่พูดรายละเอียดแล้วครับเราไม่สามารถจะชี้ชัดได้แต่ว่าถ้าพี่สงสัยก็คือว่าในหนังสือมันบอกอยู่แล้วว่าเราสามารถอุทธรณ์ได้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เขาอาจจะยังไม่มาดูก็ได้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ค่ะ
เขาประเมินเอาเลยก็ได้ใช่แต่พอประเมินมาปั๊บเรามีข้อสงสัยเราก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าพอไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายได้ประเมินภาษีเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยคุณสามารถเข้า
อ๋อ ค่ะ โอเค อ๋อรายได้ประเมินภาษี
Google เนี่ยนะคุณดูบ้านฉัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้นี่
ใช
นะครับบ้านฉัน
่
อ๋อได้ค่ะได้วันนั้นก็ดูกันนะคะ
อยู่ตรงนี้มีเนื้อที่แต่ก็ดูได้หมดใช่ครับก็ประเมินได้หมดครับโอเคนะพี่นะสวัสดีครับ